สวัสดีครับ พี่ๆ ทุกคนทุกท่านนะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ ช่องนะ ฤๅชานะครับผม อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ คลิปที่แล้วคือผมจะมาทำคลิปในเรื่องของตัวตัดนะ ว่ามันจะตรงกันไหม เพราะว่ารุ่นนี้ผมมีอยู่ด้วยกันสามเหรียญใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมก็เลยจะมาทำให้ทุกทุกคนได้ชมนะว่า ตัวตัดเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมนะ โอเค เพราะว่า คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไอ้นี่ไงผมสั่งไมค์มา แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้สายสเบลอะ ไมค์มันนะแล้วมันไม่ชัดอะครับ ก็เลยต้องซื้อมา แล้วก็รอนานนิดนึง เพราะมันส่งจากต่างประเทศนะทุกคน โอเคครับ ก็เราก็จะได้หาคำตอบไปด้วยกันนะว่าเหรียญมันไม่เหมือนกันเนื่องจาก อะไรหมายถึงในส่วนของตัวตัดอะนะ ถ้ามันเหมือนกันก็ถือว่าโอเค แต่ถ้ามันไม่เหมือนมันเกิดจากอะไร นะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันนะครับ เราเราเข้าสู่เนื้อหากันเลย เหรียญรุ่นนี้นะ เป็นเหรียญของพระอาจารย์ธรรมโชตินะทุกคน เนี่ยดู แม่พิมพ์ เขาเรียกว่าแม่พิมพ์ในการแกะบล็อกเนี่ย เดี๋ยวเราดูไป นะ ก่อนจะไปถึงตัวตัดนะครับ นี่ นี่คือองค์ที่สอง นะครับ เรามาดูตำหนิในแม่พิมพ์ นะ นี่คือเหรียญแรกที่ผมทำคลิปไปครับ น่าจะยังจำกันได้นะเหรียญนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตำหนิในแม่พิมพ์ ว่าตำหนิในแม่พิมพ์เนี่ยมันสามารถใช้เป็นเครื่องตัดสินได้ไหมว่าเป็นพระเก๊พระแท้ ผมว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนที่มันจะใช้ตัวนี้ได้อะ หมายถึงตำหนิในแม่พิมพ์นะครับ แต่ในส่วนของตัวตัดเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก แต่ ผมก็ยังไม่ให้ถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ อีกที่เหลือคืออย่างตำหนิในแม่พิมพ์เนี่ยมันก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แล้วนะ แต่อีกที่เหลือก็คือเป็นของตัวตัดนะ เขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์นะครับ แต่ทำไมเดี๋ยวเราไปดู อันนี้อย่างเหรียญนี้นะทุกอ่านะทุกคนเดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างตรงนี้ดูดิ เห็นปะ เห็นปะนี่เส้นคมๆนี่นะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะ นะครับ ก็เทียบดูนะไม้จิ้มฟันยังใหญ่ขนาดนี้ฮะ แล้วเส้นเนี้ยมันมันจะเล็กขนาดไหนนะทุกคนดู แล้วถามว่าของเก๊มันทำได้ไหมมันทำได้ มันทำได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่คม และไม่ชัด และไม่ผิวเหมือนของจริง เพราะว่าเขา ถอด จากไอ้บล็อกมาอีกทีนึงถอดคือถอดเหรียญนั่นแหละถอดเป็นบล็อกแล้วไปปั๊มอีกทีนึงนะ โอเคนี่นะดูเส้นนี้แล้วก็ตรงนี้ เนี่ย เนี่ยแล้วตรงนี้ แล้วก็คิ้วหลวงพ่อ ด้านนี้ นะครับ ดูแล้วผิว ตามเหรียญพื้นเหรียญของหลวงพ่อ ดูนะ คือมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์อะ ทุกคนนะครับ นี่ถ้าเรามาดูเหรียญนี้ นี่มีเห็นไหม เห็นปะ นี่นี่ก็ติดนี่ คิ้วก็ติดนี่เห็นไหมขโมยไอ้คิ้วสองชั้นเนี่ย ฝั่งนี้ แล้วดูผิว ผิวผิว นะนะครับ ผิวขององค์พระ เนี่ย นะครับ นะครับ แล้วมาดูอีกองค์หนึ่งนี่คือองค์ที่สาม ในแม่พิมพ์ ตำหนิแม่พิมพ์ แล้วแต่ใครจะยึดอะนะตำหนิคือแต่ละคนมันดูไม่เหมือนกันแต่ผมจะดูอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นปะชัดคม ดูผิวหลวงพ่อเป็นคลื่นๆเห็นไหม แล้วก็ตรงคิ้วเนี่ยเห็นไหม เป็นสองขยักเนี่ยตรงนี้ ซึ่งมันเล็กมากนะไม่จิ้มฟันยังใหญ่ขนาดนี้ดูดิ นะครับ มีตรงนี้อีกนี่ เนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นสายฝน เนี่ยนะครับ นะ เนี่ยดู ใบหน้าคมมีมิติ เส้นแตกเส้นอะไรเอ่ย นี่ อืมเห็นปะ เนี่ยเห็นไหม นะ <coughs> คือมันมีนะครับมันมี ทีนี้ เราจะ เลื่อนไปดู นะครับในส่วนของตัวตัด เนี่ยภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน คือเหรียญเนี่ยมันตำหนิในการแกะเขาแกะผิดเนี่ย ในบน ของแม่พิมพ์นะคือเขาแกะผิดเสร็จเนี่ย เขาก็ ยังยังเขาเรียกว่าอะไร เขาก็อาจจะลบๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือว่าแกะผิดก็ผิดไปเลยแต่ว่าก็ แกะซ้ำให้มันชัดขึ้นมานะดูดิเนี่ยนี่ก็เป็นรอยเห็นไหม เนี่ยวิ่งมาตัดมานี่เห็นไหม นี่ก็เป็นรอยเห็นไหม ส่วนอีกสองเหรียญที่เหลือมันก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ย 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 คือมันตรงกันนะครับ นะแล้วก็ เรามาดูด้านหลังก่อน ด้านหลัง ด้านหลังบี้ อันนี้นะ ด้านหลังบี้ อันนี้ก็บี้ เหรียญนี้ก็บี้ เห็นปะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปคลิปแรกว่า เหรียญบี้ ไม่ได้แปลว่า เป็นเหรียญที่มันถูกใช้มานะ คือด้วยแรงปั๊มของตัวเครื่องเองอะซึ่งมันหนักหลายตันมากนะทุกคนนะครับ มันก็มีผลทำให้ เขาเรียกว่ารายละเอียดบางส่วนอะบนพื้นเหรียญอะมันมันด้วยแรงที่ปั๊มแล้วมันหนักอะมันก็เลยทำให้ เส้นยันเนี่ยบี้ไปด้วย ทั้ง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 ที่สามเหรียญเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้ไอ้นี่นะมันไม่ได้เขาเรียกว่าถูกใช้มาก่อนนะครับ มันคือธรรมชาติเลย เห็นปะ อืม นะครับคือมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วตรงเส้นตรงดอกบัวก็คมชัดเจนนะครับ คมเป็นเม็ดเป็นเม็ด นะครับ นะครับ ดูสินะเราศึกษาไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นะ ถ้าผิดก็ผิดไปด้วยกันเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องช่วยกันหาคำตอบนะใคร ใครผิดพลาดผมผิดพลาดก็เม้นมาได้นะทุกคนอย่าผิดไปด้วยกันนะครับไม่เอา นี่นะครับเห็นปะ บัวก็คม คมชัด นะครับ คือ พระแท้ยังไงมันก็แท้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวตัดกันดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่านาน โอเคทีนี้คือ นี่ นะครับไฮไลท์ของเราที่เรา มีนัดกันก็คือจุดตรงนี้นั่นเองนะ นะครับ เห็นปะ เห็นปะ <coughs> อันนี้ไม่เหมือนกันนะตัวตัดนะดูสิ อันนี้ เหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นปืดอะคือเหมือนตัดแล้วมันเป็นปืดออกไปอะครับ แต่อีกสองเหรียญอะไม่มี เอ๊ะ คือมันเก๊หรือเปล่าอาจจะเกิดคำถามใช่ไหม แต่จริงๆคือมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ แล้วทำไมถึงว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือเหรียญเนี่ยรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกัน นะ แต่ตรงนี้มีเหรียญเดียวอีกสองเหรียญไม่มี ไม่ได้แปลว่าเก๊ เรามาดูตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันอีกได้อีกหนึ่งอย่างคือว่า เหรียญเนี่ย เพราะว่าตัวตัดมันต้องเหมือนกันอะมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะที่จะเข้าใจแบบนั้นนะครับ เอ้ยทำไมมันไม่ชัดเนี่ย เนี่ยเห็นปะ เห็นปะทำไงให้ชัดนะอ่าเห็นไหม อันนี้มันเป็นฟันหยักอะทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันเป็นฟันหยักอะครับ เนี่ยดูดิ เห็นปะ สองเหรียญเนี่ยนี่ก็เข้าใจได้ว่า มันคือความจริงนะ ที่มันไม่เหมือนกันอะเห็นปะ รอยหยักตัดหยักเหมือนกันสองเหรียญเนี่ย แต่เหรียญนี้ไม่มี นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจว่ามันเป็นเก๊นะครับ แต่จุดที่มันเหมือนกันทั้งสามล่ะมันมีเห็นปะ เนี่ยนะครับ มันมีเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะเนี่ยเห็นไหม ปืดมานี่เห็นไหมฉีกรอยฉีกเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเนี่ยตำแหน่งเนี้ย นะเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับเห็นปะ คือมันฉีกคล้ายๆกันอะทุกคน แล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่า ทำไม เหรียญนี้จึงไม่มีรอย รอยแหว่งแบบนี้นะแล้วก็ตัวเองอ่ะมีแค่บนหูเหรียญเนี่ยอยู่จุดเดียวแต่อีกสองเหรียญเนี่ยไม่มี มันต้องมีปัจจัยอื่นนะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจได้เลยว่าตอนนี้อ่ะคือตัวตัดเนี่ย มันเป็นรุ่นเดียวกันอ่ะมันต้องเหมือนกันอ่ะมันใช่นะทุกคนใช่นะครับ แต่มีข้อแม้อีกว่า บางเหรียญนะครับบางรุ่นที่มีจำนวนการสร้างเยอะๆเนื้อโลหะมันแข็งเนี่ยอันเนี้ยตัวตัดอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเพี้ยนเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟันตัดอ่ะ ถ้าเราปั๊มเหรียญไปตัดเหรียญไปเยอะๆอย่างจำนวนสร้าง ห้าหกหมื่นอย่างเงี้ย นะมันก็ต้องมีการผิดเพี้ยนไปนิดนิดหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทางโรงงานเองอ่ะเขาจะมีการรับตัวตัดนะก็คือฟันตัดนั่นแหละนะครับ แต่ในที่นี้ อันนี้อีกกรณีนึงนะที่ผมพูดไปเมื่อกี้แต่ตรงนี้คือทำไมว่ามันไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันก่อนนะครับเนี่ยดูดิ ฟันตัดเนี่ยมันถึงแม้ว่ามันไม่ได้มีตำหนิให้เราดูใช่ไหมอย่างตรงเนี้ยนี่เขาเรียกว่าตำหนิแล้วนะ ถ้าเรามายึดว่าเฮ้ยนี่มันมันมันมีอ่ะแต่อีกเหรียญนี้ไม่มีเหรียญนี้ต้องเก๊แน่เลย นะหรือว่าเหรียญนี้มีแต่อีกสองเหรียญไม่มีสองเหรียญนี้ต้องเก๊แน่เลยไม่ใช่นะครับทุกคน เราไปดูจุดอื่นก่อน นะเห็นไหม ฟันตัดละเอียด ของปีหนึ่งเจ็ดอ่ะฟันตัดละเอียดตัดฉีกนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยดูนะ นะครับเราศึกษาไปด้วยกันเห็นปะ เนี่ย อันนี้คือถึงว่าจุดที่มันเป็นตำหนิใหญ่ๆมันไม่ได้มันไม่มีแต่ไม่ได้แปลว่ามันเก๊นี่ทุกคน ทุกคนดูนะ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นมันจะเป็นอยากๆเป็นฟันเฟืองนิดนึงอ่ะสามอ่ะสามขีดอันนี้ก็มีเหรียญนี้ก็มี เหรียญนี้ก็มีเห็นปะ อันนี้ก็ เป็นรุ่นเดียวกันนะตัวตัดเดียวกันก็คือแท้ทั้งสามเหรียญนั่นแหละ แต่จุดอื่นไม่มีแต่มันก็ต้องมีสักจุดหนึ่งที่มันเหมือนกันนะ นะครับนี่เห็นปะ เนี่ยเราก็